พริกไทยฝ่องสุดจัดลุง นัก สิ่งสุดยอด เอ็ดยงทำไรไม่ธรรมดา ลูต้าเมนี่แมวหวัดดีครับลุง คิดที่ปองหนึ่ง
เฮ้ย ยิงทำอะไรวะ
พระเดชครับลุงเฮฮะเฮฮะ
ยิงทำอะไรตรงประตูวะ มีปลายปืนมาวัยรุ่น โอ้โหคูณ6เสร็จโจรแม็กดำเสร็จโจร ปอสามเสร็จโจรเสร็จโจรเสร็จโจรยาน้ำเสร็จโจร นี่มาละ
KD Shop มันปวด4เปล่า555
ไม่มีปลายปืนว่ะ ไม่มีปลายปืนก็ดีเลย
KD Shop ขนาดดี550
มีปลายปืนว่าวัยรุ่น ยิงบอทยิงบอท ปลายปืนไม่วัยรุ่นโอ้โหมีเก็บเสียง
ของขวัญ
ไม่มีปลายปืนวัยรุ่น วัยรุ่นไม่มีปลายปืนให้เลยเหรอ ฮ่าเจอแล้ว ปักไปซะด้วย เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ เฮ้ย หาย เฮ้ย อะไรวะ ยิงอะไรเม็ดไม่โดน
ภูผาเด็กบ้านนอกสุดยอด
อะไรอ่ะ ยิงบอดยิงบอด ทำไมคูณแปดมันยิงยากจังวะ พอมาฝึกฝีมือยิงบอท ฝึกฝีมือยิงบอท เดี๋ยวพอเจอคนแล้วมันจะตาย
บาสเมกาเคริบเคริบเคริบ
เคลิบเคลิบเคลิบ
ยูนาวก้อนเคยมีช่วงที่เบื่อพับบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
บาสเมกาคมจัด ไรธนกฤษลุงมีเมียปะครับ
ไม่มีครับ
ธนาทิพย์ทีตอนเริ่มคิดไงตะเล่น PUBG ครับ
เฮ้ย
เอ็นมายังแค้นปะปะโตยโตย
อ้าวกระสุนหมด งานงอกแล้วกู ธนายกระสุนหมด ธนายกระสุนหมด ยิงเพลินเกินห้ามใจ ธนายกระสุนหมด เหลือสองตัวเหรอ
เอ็นบายังแท่นบางซื่อนะจ๊ะ
เฮ้ยเห็นแล้วแป๊บๆข้างหน้าตัวหนึ่ง ไกลๆตัวหนึ่ง
เสียเดียวไอโอเดิมอยากเล่นด้วยจัง เคดีช็อปมันก็รอคุณนะออกไป เสียเดียวไอโอเดิมเล่นด้วยได้ไหมครับ
อ้าว ฟุกอีกแล้วยิงบอทยิงคน
จังไม่ถูกนะอย่างตึงเลยค่ะ
ทั้งบอททั้งคนคนเข้าออก TikTok เข้าออกเข้าออก เข้าเฮ้ยรถไหล รถไหลรถไหล รถไหล
ยานอนหลับเนี่ยลุงนอนไม่ค่อยหลับ
รถไหลรถไหลรถไหลเฮ้ยหนีไปไหน ตื่นนอนไม่ค่อยหลับ กินยานอนหลับเนี่ยลุงนอนไม่ค่อยหลับเฮ้ยเรื่องการนอนเนี่ยทรมานจริงๆนะผมเนี่ยเป็นทุกวันนะ ผมเนี่ยหลับตื่นทรมานชิบหายเลย ไม่มีคุณใจเดียว วัดสุด ไม่มีคุณใจวัดสุดอยู่ที่โครงทูด แม่งมองไม่เห็นขอยิงก่อนนะ
เคดีช็อปนายแบกสงสัยหลับหมด
ใช่นายแบบหลับหมด
ก๊อป GMT ล้อมันเลยลุง
ล้อมันเลยมันสองตัวผมตัวเดียว ผมวิ่งหาตีนอยู่เนี่ย เอ้า อ๋อเห็นละ ยังอยู่เหรอน้องยังฟังไม่เสร็จอีกเหรอ ฟาร์มเลยตั้งนานเนี่ยอย่าบอกนะว่าเห็นกูเนี่ย ยิงใครวะ อ๋อเห็นละเห็นละ ยิงใคร เพื่อนอยู่ไหนวะ เป็นจุดก่อนเดี๋ยวเพื่อนมา
เหงามากลุงกี่ขวบแล้วครับ
58ครับ เห็นละ ไม่เห็นแล้วเหมือนกันดีว่า
เหงามากต่อไปผมก็เหมือนลุงแน่เลย 555
มันก็เห็นเราเหมือนกันดีว่า เห็นเธออยู่นะจ้าสองตัวเลยจ้ะ มาเห็นละ
ก่อนเล่นเกมเคาน์เตอร์สไตล์ตอนนี้ได้ลอกตาเปลี่ยน WIN 21ลุงสุดจริงผมยอมเลย ยามากุจิลูกหลากหัวคมไปหน่อย ซิงเวสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณครับเด็กตัวหนึ่ง ต้องเปลี่ยนจุดครับเล่น1-2ต้องเปลี่ยนจุด ให้เปลี่ยนจุดในเดี้ยง อ้าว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  <laughs> I love you <laughs> มาแย่งอันนี้เราเนี่ยมาแย่งโกดังเราใช่ป่ะ เรามาโกดังคืนโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหวัยรุ่นโอ้โห โอ้โหวัยรุ่นโอ้โหโอ้โหโอ้โห ของเพียบเลยวัยรุ่นโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห พร้อมกันครับ บ้านแดงบ้านดำสองช่องพร้อมกันครับ
สาขา2
ยอมแล้วที่ไหนอ่ะไม่เคยยอมพวกมึงแล้วมา เรียกก็จอดครับเรียกก็จอดครับ
เฮโก้ขอชื่อช่องบ้านแดงหน่อย
ชื่อช่องเดียวกันเลยชื่อเรียนกันเลยครับคนแก่58ปี สกิดก็บอกมา จอดจอดสกิดมาจะมาสกิดแล้วมาแล้ว สกิดมาไปไหนอ่ะ กิดมาแล้วไปไหนแล้วสกิด แล้วไม่เข้าวงแล้ววัยรุ่น วัยรุ่นไม่เข้าวงวัยรุ่นเดี๋ยวกูโดนยิงหลังเฮ้ยมีตัวอยู่วะ เล่นไอตัวสกิดก่อนอย่ายิงนะผมเล่นไอตัวสกิดผมอยู่นะอย่ายิงผมนะ ยิงผมนะเล่นตัว เฮ้ย นอน กวนหลักกวนหน้าหนีเว้ย หันหน้าหนีเว้ยหันหน้าหนีเว้ย หันหน้าหนีเว้ยหันหน้าหนีเว้ย หันหน้าหนีเว้ย สกิดก็บอกมา ได้สกิด สกิดก็บอกมา
ติมะยาน15เย็ด
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมามึงไม่ได้ทันมึงหรอก มา ขอทำ เห็นควันรถมึงอะ โอ้ยอีกนิดเดียวเองจ้าแหม อีกนิดเดียวก็ไม่ได้
การดีจ้าลุง
Thank you อยากบ้านหรือยังบ้านผมอีกแล้ว Thank you อ้าวอ้าวอ้าวบ้านนู้น3-4ตัวผมเล่น2-1ไม่เหรอวะ ล่วงหนึ่ง
ยามากุจิลุงยิงคมมาก
เอาชุบเสร็จแล้ว
ภูมิคม
โอ้ยไม่เติมยาไม่เครียด
เอ็มเล่นคนเดียวหรอครับ
คนเดียวครับ1-2ครับแม่งไม่ได้เติมยาแม่งลอกหัวแตกเลย